เธอคือความรักแท้แบบไม่อาจ
นึกไม่ถึงเลยว่าท่านขุนจะกลายเป็นขโมยขโจรไปได้ เพียงเพราะแค่ผู้หญิงคนเดียว เสียดายความดีที่สั่งสมมา
เบาเถอะนะเจ้าคะ
รินมาอีกแก้วหนึ่ง
เจ้าค่ะ
นี่ยังไม่นับรวมที่มารับแม่ผกามาศไปอยู่ที่เรือนตอนที่ฉันไม่อยู่ ทำแบบนี้ไม่ไว้หน้าฉันเลย มันน่าเจ็บใจจริงๆคนใกล้ตัวกันแท้ๆ ดูไปดูมาพ่อสมุทรยังดูเป็นคนดีสักกว่า
บางทีสิ่งที่พ่อสมุทรพูด อาจจะไม่เป็นความจริงทุกอย่างก็ได้นะเจ้าค่ะ
คุณเท้า ถ้าคุณเท้าจะพูดถึงเรื่องที่สงสัยว่าแม่ทิพย์มณีกับพ่อสมุทรไม่ได้เป็นพี่น้องกัน ฉันไม่อยากฟังแล้วนะ
โบราณว่าไว้ฟังหูไว้หูก็ดีนะเจ้าค่ะ ตอนนี้ฉันสังเกตเห็นแม่ทิพย์มณี หึงหวงพ่อสมุทรยังกับคนรัก เวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณผกามาศ
ไปกันใหญ่แล้วคุณเท้า เลิกพูดได้แล้วอย่ากล่าวหาใครลอยๆแบบนี้ ที่อย่างพ่อสมุทร ยังพาฉันไปเจอดาบที่หายไปที่เรือนท่านขุนเลย แล้วคุณเท้าล่ะ คุณเท้ามีหลักฐานอะไร
หลักฐานฉันคงไม่มี แต่ถ้าเป็นพยาน ฉันมีเจ้าค่ะ
คุณเท้าหมายถึงใคร
คืนนี้ดึกแล้วไว้พรุ่งนี้ฉันจะให้นางแก้วมันมาเล่าความจริงทุกอย่างให้ท่านเจ้าพญาฟังเองกับหู ว่าอะไรเป็นอะไร
นางแก้ว มันไปรู้เรื่องอะไรมา
ฉันขอโทษนะท่านขุน ที่ทำให้เดือดร้อนอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ข้าไม่ได้คิดมากเรื่องนั้น
แล้วที่ท่านนอนไม่หลับ ท่านกังวลเรื่องอันใดอยู่
ข้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้สินทูมันต้องคิดวางแผนอะไรสักอย่าง แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าจะมาไหมนี่
ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกัน
ตอนนี้ข้ากำลังคิดวางแผนพิสูจน์ความบริสุทธิ์ กับจับคนร้ายตัวจริงอยู่
ฉันขอโทษนะเจ้าคะท่านขุน ที่ฉันช่วยอะไรไม่ได้เลย
แค่เจ้าคิดเป็นห่วงข้า
ตอนนี้เธอ
ข้าก็มีกำลังใจที่จะสู้ต่อแล้ว
ไหน รักของฉันจะส่งไปจนถึงเธอ ใต้แผ่นฟ้าแห่งนี้ คงไม่ไกล
เจ้านอนเถอะ
กว่าใจ
ข้าไม่ลืมสัญญาที่จะช่วยเจ้าแม่ของเจ้าหรอก
หากความคิดถึงของฉันลอยไป ก็ขอให้เธอเก็บมันเอาไว้ เมื่อเธออ่อนล้าและกำลังร้องไห้ จะเป่าสิ่งร้ายไปจากเธอ จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย และเธอ
แปลกใจที่เห็นบ่าวที่นี่เหรอเจ้าค่ะ
ท่านเจ้าพระยาให้ข้าไปหาอย่างนั้นเหรอ
เปล่าเจ้าค่ะ บ่าวมาหาท่านเศรษฐีด้วยเรื่องส่วนตัวเจ้าค่ะ
มีอะไรก็รีบพูดมา
อย่าใจร้อนสิเจ้าค่ะ บ่าวก็แค่ อยากจะได้แก้วแหวนเงินทองจากท่านเศรษฐีเป็นค่าปิดปากเท่านั้นแหละเจ้าค่ะ
เจ้าพูดอะไร ข้าไม่เข้าใจ
ก็เรื่องที่ท่านเศรษฐี ล่วงเกินคุณพกามาศ ถ้าท่านเจ้าพระยารู้เข้าว่าลูกสาวเนี่ยโดน
มนุษย์ชั้นต่ำอย่างเจ้า กล้ามาขู่ราชาเงือกสมุทรแดนใต้อย่างข้างั้นหรือ
<laughs>
ว่ายังไงเจอนางแก้วไหม
ไม่เจ้าค่ะ มีคนบอกว่ามันไปตลาดเจ้าค่ะ
ไปตลาดอะไรแต่หัววันปกติมันขี้เกียจจะตาย
บ่าวก็ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าค่ะ
ถ้าเอ็งเจอมันบอกว่าให้มันรีบมาหาข้าเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
เอาจริงๆเลยนะคุณเท้า ลำพังแค่เพียงลมปากของบ่าวคนหนึ่งเนี่ยไม่สามารถทำให้ฉันเชื่ออะไรได้หรอก ที่ฉันอยู่รอเนี่ยเพราะฉันอยากจะฟังว่ามันจะพูดอะไรบ้าง ก็เท่านั้น
ถ้าไม่อยากเป็นเหมือนมัน ก็รู้จักสงบปากสงบคำเอาไว้ อย่าทำให้ข้าไม่พอใจ
เจ้าค่ะ แล้ว ท่านฆ่านางแก้วมันทำไมเจ้าคะ
มันบังอาจเอาเรื่องที่ข้าได้ประกามามาเป็นเมีย มาขู่เอาเงินข้า รวมถึงข้าจริงๆช่วยไม่ได้
นางเขียด นางแก้วล่ะอยู่ไหน
ยังไม่กลับเจ้าค่ะ บ่าวหาจนทั่วเรือนแล้วไม่เจอเจ้าค่ะ
มันหายไปไหนของมันเนี่ย นางเขียด เอ็งไปบอกบ่าวคนอื่นว่าให้ช่วยตามหานางแก้วถ้าไม่เจอไม่ต้องพักนะ
แต่นี่มันก็ค่ำแล้วนะเจ้าค่ะ คุณเท้าจะให้บ่าวทำอะไรแทนนางแก้วมันก็สั่งบ่าวได้นะเจ้าค่ะ
ก็ที่ฉันสั่งให้แกไปหามันเนี่ย เผื่อมันเป็นลมเป็นแล้งตกน้ำตกท่าไปจะได้ช่วยได้ทันไง เอ็งไปได้แล้วไม่ต้องถามอะไรมาก
เจ้าค่ะ
เฮ้ย หรือว่า เกิดอะไรขึ้นกับนางแก้ว
ไหนละนางแก้วที่จะมาเป็นพยานให้
มันหายตัวไปตั้งแต่เมื่อวานเจ้าค่ะ นี่ก็ให้พวกบ่าวออกตามหากันอยู่กลัวว่าจะเกิดเรื่องร้ายกับมัน
มันคงรู้ว่าคุณเท้าจะเอาเรื่องที่มันเล่ามาบอกฉัน ก็เลยรีบชิ่งหนีไปซะก่อน กูว่าฉันจะลงโทษมันที่ใส่ร้ายพ่อสมุทรกับแม่ทิพย์มณี
ท่านเจ้าพระยาขอรับ
กล้าดียังไงถึงมาที่นี่
คือ
คุณเท้า เอาคำฉันไปบอกบ่าวทุกคน ต่อจากนี้ไปอย่าให้ท่านขุนกับเมียมาเหยียบที่นี่อีก
เจ้าค่ะ เท้าฉิมจับ
กระผมขอตัวนะขอรับคุณเท้า ไว้รอให้ท่านเจ้าพระยาใจเย็นก่อนแล้วก็ผมค่อยมาใหม่
เดี๋ยวฉันลงไปส่งท่านขุน
คุณเท้ามีอะไรจะพูดกับกระผมหรือขอรับ
ฉลาดสมเป็นท่านขุนจริงๆ ท่านเจ้าพญาเขาเอ็นดูท่านขุนเป็นพิเศษ เขาถึงได้โกรธมากที่รู้ว่าตัวเองโดนหักหลัง
แต่กระผมไม่ได้เป็นคนขโมยดาบท่านเจ้าพระยาไปจริงๆนะขอรับ ก็ผมโดนพ่อสมุทรใส่ร้ายขอรับ
แล้วใครว่าฉันไม่เชื่อท่านขุนล่ะ
คุณเท้าเชื่อว่าท่านขุนบริสุทธิ์อย่างนั้นหรือเจ้าคะ
ถึงฉันจะเชื่ออย่างไรก็ไม่สามารถโน้มน้าวใจท่านเจ้าพญาได้หรอก คำพูดมันไม่หนักแน่นเท่าการกระทำ ท่านขุนจะต้องหาทางพิสูจน์เรื่องนี้ด้วยตัวเอง
แต่ตอนนี้แม้แต่หน้ากับผมท่านเจ้าพระยายังไม่มอง แล้วจะให้ผมทำอย่างไรขอรับ
ฉันมั่นใจ ว่าพ่อสมุทรกับแม่ทิพย์มณีไม่ได้เป็นพี่น้องกันอย่างที่ท่านเจ้าพญาเข้าใจ ถ้าท่านขุนสามารถพิสูจน์เรื่องนี้ได้ ก็จะสามารถทำให้ท่านเจ้าพญาเชื่อว่าพ่อสมุทรใส่ร้ายท่านขุนจริงๆ
ถ้าเช่นนั้น กระผมก็มีวิธีขอรับ
เจ้าแม่ข้าอยู่ที่ไหน
เจ้ามีสิ่งใดมาแลกเปลี่ยน
แม้แต่เป็นชายาของเจ้า
เจ้าเขษรา
ทำไมถึงรู้จักชื่อข้า
เธอคือความรักแท้ แม้ไม่อาจ
อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า